สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะในแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตรมัดรวมนะคะ พี่น้อง ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางและผลสรุปนะคะ พี่น้อง มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะสำหรับวันที่งวดที่แล้วนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ พี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ ก็ไปชมพร้อมๆกันนะคะสำหรับเลขวิ่งนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางเราออก แปดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งแปด นะคะ บนออกสองตัวบนออกหนึ่งแปดนะคะบางพื้นพื้นที่นะคะ บางพื้นที่ก็ออกแปดศูนย์นะคะ บางพื้นที่ก็ออกศูนย์หนึ่งนะคะ พี่น้องสำหรับตัวล่างเนาะสรุปแล้วนะคะ ไม่มีนะคะสำหรับชุดมัดรวมนะคะ พี่น้องจ๋าแอดเจาะไม่ได้นะคะ ชุดมัดรวมของเราวันนี้เข้าแต่ของวันที่ยี่สิบแปดนะคะ เข้าแต่ตัววิ่งนะคะ เลขวิ่งมานะคะ รูดวิ่งฟันได้นะคะ แอดก็จะให้ไปสี่ตัวนะคะ ก็จะมาแปดนะคะแต่เจาะไม่ได้นะคะ ทั้งสี่ตัวสามตัวและชุดสองตัวนะคะ พี่น้อง ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องที่ตามสูตรนี้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าก็ไปลุ้นกันต่อเนาะตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดานะคะ ควบคู่กันไปเนาะก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ฝากขอกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะเพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดปีหกสี่นะคะ กับสูตรมัดรวมนะคะเจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ มีชุดสี่ตัวสามตัวและชุดสองตัวนะคะสำหรับเลขเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งวันนี้แอดก็จะให้ไปที่ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ดนะคะสำหรับเลขวิ่งนะคะพี่น้องชอบตัวไหนก็เลือกเอาไปพิจารณาได้เนาะสำหรับชุดสี่ตัวนะคะ ชุดสี่ตัวแอดก็จะให้ไปที่ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า ศูนย์ ห้า เจ็ดแอดมั่นใจว่าในสี่ตัวนี้จะต้องมาสักหนึ่งตัวนะคะ พี่น้องอย่างน้อยหนึ่งตัวนะคะ แต่แอดชอบตัวนี้นะคะ พี่น้องแอดชอบตัวนี้เนาะลองก็จับเป็นตัวนี้นะคะ พี่น้องชอบตัวนี้เนาะส่วนตัวนะคะ ถ้าพี่น้องชอบตัวไหนก็เลือกเอาได้นะคะ แล้วก็ เก้าห้าหกสามนะคะสำหรับชุดสี่ตัวนะคะพี่น้อง ชุดสามตัวนะคะแอด เจาะมาได้นะคะวางให้ก็มีเก้าสามหกนะคะ เก้าศูนย์ห้านะคะ ศูนย์ห้าเจ็ดนะคะผิดถูกต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะ ห้าหกเก้านะคะ ห้าหกสามนะคะ สำหรับชุดสามตัวนะคะ อันนี้ชุด ชุดสอง ชุดเด่นนะคะ อันนี้ชุดเด่นเนาะ ชุดเด่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุด ชุดรองนะคะ อันนี้ชุดกันนะคะ แอดก็ตัดมาจาก สามตัวนะคะพี่น้องจ๋าตัดมาจากสามตัวและสองตัวนะคะ ชุดเด่นนะคะก็จะมี เก้าศูนย์ ศูนย์ห้านะคะ ศูนย์เจ็ด ห้าเก้า หกเก้านะคะสำหรับชุดเด่นนะคะพี่น้องจ๋าส่วนชุดรองนะคะชุดรองก็ เก้าสามนะคะ สามหก ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าสามนะคะสำหรับชุด ชุดรองนะคะชุดกันก็จะมี ศูนย์ศูนย์นะคะกันเบิ้ลเนาะ ศูนย์หก ศูนย์สาม ห้าห้าแล้วก็ สองเก้านะคะบางทีก็โอ้มองไม่เห็น อย่างเดียวไม่เงยมองจอเลยนะคะพี่น้องจ๋า ขอโทษด้วยเด้อขอโทษขอโทษหลายๆเด้ออย่าลืมไปกลับนะคะ มองมองแต่ตัวหนังสือนะคะไม่ได้เงยมองจอเนาะ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบตัวไหนก็เลือกเอาได้นะคะพี่น้องจ๋าเลือกได้เนาะถ้าไม่ชอบก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะพี่น้องชุดที่แอดชอบนะคะชุดสี่ตัวนะคะ แอดชอบชุดนี้นะคะพี่น้อง ส่วนชุดสามตัวนะคะ ชุดสามตัวแอดชอบ เก้าศูนย์ห้านะคะ ห้าศูนย์เจ็ด ห้าหกเก้านะคะสำหรับชุดสามตัวนะคะ ชุดสองตัวนะคะแอดชอบนะคะ ส่วนตัวนะคะเก้าศูนย์นะคะ ศูนย์ห้านะคะ ห้าเก้านะคะสำหรับชุดเด่นนะคะ ชุดรองนะคะ ชุดรอง ห้าหกนะคะ ห้าสามแล้วก็เก้าสามนะคะ ชุดกันนะคะชุดกันก็จะมีศูนย์ศูนย์นะคะที่ที่ชอบเนาะศูนย์ศูนย์กับห้าห้านะคะกันเบิ้ลเนาะ ถ้าพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะก็ขอให้เลือกตัวถูกนะคะ เอาให้ชัวร์นะคะวิ่งตัววิ่งรูดฟันนะเนาะพี่น้องจ๋าเลือก สักตัวนะคะพี่น้องชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นนะคะชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะพี่น้องจ๋า ก็บางคลิปก็หลุดก็คือหลุดหลุดเลยนะคะพี่น้องจ๋าแต่ถ้าเข้าก็คือเข้าแบบรัวๆเด้งบนเด้งล่างนะคะพี่น้องจ๋า ตามที่ เอฟ ซี เก่าที่ตามเคยดูมาเนาะก็อาจจะรู้นะคะว่าอาจจะเข้าเด้งบนเด้งล่างเนาะ แต่บางคลิปหลุดก็คือหลุดเลยนะคะพี่น้องจ๋าหลุดบนหลุดล่างหลุดหมดเลยนะคะตัววิ่งตัวเด่นไม่มาเนาะ ก็รอลุ้นรอออกนะคะวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดปีหกสี่นะคะ กับแอด Pian Parluay ชาแนล นะคะรอลุ้นไปด้วยกันเนาะ ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะคะมีความสุขเฮงๆรวยๆปังๆนะคะเริ่มต้นเดือนใหม่ก็ ขอให้ปังๆนะคะ คลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ